นิทาน เอ ไอ เรื่องกระต่ายน้อยผจญภัยในป่าใหญ่
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายน้อยชื่อ หูยาว วันหนึ่งหูยาวอยากรู้ว่าในป่ามีอะไรบ้างเขาจึงออกเดินทางผจญภัย หูยาวเจอผีเสื้อสีสวยบินวนรอบตัวเหมือนกำลังทักทาย จากนั้นก็เจอนกน้อยร้องเพลงเพราะๆฟังแล้วสดใส เดินไปสักพักหูยาวได้กลิ่นหอมของดอกไม้เขาหยุดสูดดมแล้วยิ้มอย่างมีความสุข หูยาวจึงเดินตามทางไปเรื่อยๆ จึงนึกขึ้นได้ว่าจะต้องรีบกลับบ้าน จึงรีบกระโดดกลับบ้านโดยเร็ว เมื่อถึงบ้านหูยาวเล่าให้แม่ฟังอย่างภูมิใจ วันนี้หนูผจญภัยในป่า สนุกมากเลยครับแม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญและความอยากรู้อยากเห็นนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ เจ้ากระต่ายน้อยหูยาวมีความกล้าที่จะออกไปสำรวจโลกกว้างนอกบ้านทำให้ได้เจอสิ่งสวยงามต่างๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในป่าเช่น ผีเสื้อดอกไม้และนกน้อย